สวัสดีครับมาอยู่ช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับ วันนี้มาทำแหนมครับผม อันนี้แหนมหมูครับ แหนมหมู อันนี้อันนี้ทำทำกินเองนะครับ
แหนมหมูใส่หนังหมู
<laughs> ไม่ได้ขายนะครับ
ขายก็ได้
เจ๊ อืม
ส่งให้พี่พี่ปาปานานากิน
ส่วนผสมก็มีเบกกิ้งโซดา
เกลือ
เกลือนิดนึง
กระเทียม
กระเทียม กระเทียมแล้วแต่ความชอบ
เอ้าถุงมือ
ใครชอบเยอะก็เอาเยอะหน่อยครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ คือข้าวเหนียวลงไปด้วยครับ
ที่จะไม่ใส่ข้าวเยอะ
ครับ ใส่ข้าวเยอะมันจะไม่ มันแหนมมันไม่รู้เลยถ้าข้าวเยอะมาแล้วจะแปลกๆครับ อ่ากำลังนวดครับผม นวด นวดครับผม นวดเสร็จเอาไปห่อใส่ถุงเนาะ
โอ้ยถุงมือดิฉันร่วงหายอันหนึ่ง ขอเอาออกก่อนค่ะ ใส่สองชั้น นวดจะให้มันแข็งค่ะ
อ่านวดไปเรื่อยๆครับ อ่าเริ่มตอนนี้เริ่มอันนี้เนาะ
เริ่มเหนียวแล้วค่ะ
เริ่มเหนียวละมันต้องนวดไปเรื่อยๆครับ นวดจนเข้าที่
รับรองว่าสะอาดแน่นอนที่ทำ เพราะว่าที่ต้องกิน
นี่ทำกินอย่างนี้นะครับ ถ้าใครสั่งจะเป็นใบตอง <laughs> อันนั้นมันจะแซ่บกว่า อันนี้ก็คือแบบบ้านๆเออ
อันนี้แบบบ้านๆที่ทำ นี่คือการทำจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบ
เดี๋ยวมานี้เนาะ เดี๋ยวถ้าได้ที่ปั๊บทีนี้เราเดี๋ยวไปใส่ถุงค่อยว่ากันนะ ใส่มาค่ะโอเคครับ
ฟ้าง่วงนอนเหรอ
เดี๋ยวไปใส่ถุงกันนะครับ
วันนี้ไม่เจอลูกชายดิฉันเลย
อันนี้ก็สองเวอร์ชันนะครับ ในการมัด อันนี้มัดเป็นตอน อันนั้นมัดเป็นก้อนครับเนาะ ตอนสามเหลี่ยมพีระมิดกับตอนครับเนี่ยวิธีการมัดม้วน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 ครับม้วนเสร็จก็หนังยางมัดธรรมดาเนี่ยครับสองทีสามทีสี่ทีห้าที จบ แล้วก็อีกข้างหนึ่งช่วยดูนะครับใกล้ๆนี่นะโอเคครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ แต่ไม่ขายครับ <laughs> ให้ถามให้เฉย
ก็อยากขายให้อยู่ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นจังไดแต่สำหรับตัวเจ้าของกินก็บอกว่าแซ่บ
ๆอ่า แซ่บอร่อย
นี่เป็นสูตรตอนอยู่อังกฤษนะคะ ทำกินเอง
โอเคครับ อ่า ตอนนี้บรรจุใส่ถุงแล้วครับ เอาเยอะๆหน่อย
ฮะ
เยอะๆเลย น้อยโพดเอาอีก
พอแล้ว
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
เออเดี๋ยวเอาไว้กินกันเองเนี่ยเก็บทีเดียวมันจะได้แบบ สะใจไปเลย
โอ้มันเยอะไป
ไม่เยอะหรอก
จะทำกินเองใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ย ทำกินยังไง
อ๋อคิดว่าป้าจะขาย
อืมบอก ขายขายนู่นเนี่ยอันนี้มัน
ถ้าลูกค้าอยากชิมฝีมือจี๊ดเราแถมให้ได้ใช่ไหมคะ
อืมทำได้ request มาแต่ละคนเนาะแถมให้ทุกคนคงเปลี่ยนไปได้ยาก
ค่ะ ถ้าลูกค้าอยาก
จริงๆจะใส่ลูกพริกสดไปด้วยแต่ กลัวสีกลัว
พริกมันไม่เสีย
อืม
มันไม่เสียจริงป้าป้ายุงยุง
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเราจะถ้าเราใส่พริกสดอาจจะดูดีกว่า
อ่า อ่าน้ามาให้ดูหน่อย เสียเรื่องเนี่ย คือมัดช้าเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โฟกัสก่อนอย่าดิ้นเทนะประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวจิ๊จะเอาพริกมาใส่ดูนะคะแป๊บหนึ่ง
อ่านี่เวอร์ชันใส่พริกนะครับ ก็ตั้งพริกอ๋อพอดีละ
ถ้าขนาดนี้กำลังดีใหญ่ไปไม่
เอาอีกนิดนึง
เอาอีกนิดหนึ่งเหรอคะ
อืมอันนี้เล็กไป ใน balance กับพริก <laughs> ที่เป็นใหญ่โอเคประมาณนี้แหละ
พอไหมคะ
อ่ามัดเลย
อ้าวถุงมือคอยหายไปข้างหนึ่ง
ไม่เป็นไร เอา มัดใช่ไหม มีปัญหากันมัดแน่เลยจ้า
อืมไม่มี
นะมาดูใกล้ๆนี่ อันนี้เดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้ส่วนใหญ่เขาตัดออกกัน
ค่ะ อันนี้มัน ตัดออกก็ได้ค่ะ
โอ้ยเล็บดำเลยเล็บค่อยทำงานหลายช่วงนี้
ป้าป้าเล็บป้า
อันนั้นห้าบาทค่ะ ถูกถูกมากนะงั้นพี่ขายสิบบาทก็ ได้สอนตอนแล้วครับผม ขายก้อนละสิบบาทมีใครซื้อมาเนาะได้หลายได้เลยเนี่ย ขาดทุนเนี่ยก้อนสิบบาท โอเคครับประมาณนี้เนาะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ครับมาทำให้ดูนะจัดเรียงไปเรื่อยๆ มีอะไรฝากบอกพ่อแม่พี่น้องไหมครับ
ใครสนใจนะปลาร้าบองปลาแห้ง อ่า
อ่าเดี๋ยวดูซิกแหนมซี่โครงครับผม
แหนมซี่โครง
ไส้กรอก หมูแดดเดียว
ไส้กรอก หมูแดดเดียว
หรืออะไรที่อยากทานเดี๋ยวจะจัดสรรหามาให้ครับ
หาให้ค่ะใครอยากทานอะไร
Request มา
request มาใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวไปหามาให้อย่างลูกค้าบางท่าน อยากทานเนื้อแดดเดียว อยากทานปลาส้มที่เป็นตัว ก็หามาให้ได้ไปรับมาให้ไปซื้อมาให้กับเจ้าที่ตัวเองชอบกินนะคะ
จ้ะ นี่ก็
ชอบทาน
นี่ก็ประมาณนี้เนาะ
ส่วน ค่ะลูกค้าคนไหนสนใจ ทักได้ค่ะ
ให้ทำกินทำทำกินเองนะครับ
อันนี้ทำกินเองนะคะ
อ่า ใครอยากชิมก็ทักทักเข้ามาครับผม เดี๋ยวส่งไปกับของที่สั่งเนาะครับผมมาครับ